แฟนคลับที่น่ารักทุกท่านนะฮะ ล่าสุดวันนี้นะฮะบ่าวนุนะฮะ
ตั้งแต่ละถ้าสิตีอะตั้งตีตั้งนั้นเป็นเรื่องลูกหรอ
ลงมือ มัด ข้าวนะครับ
นะ
อย่าจี้นะเฮ้ย
โอ้โห
ตีเองเด้อ
ดูบ่าว
มัดเองตีเอง
โอ้ผมไม่ได้ออก
บ่าวดูบ่าวนุ
ที่บ้านพี่น่ะเขาเกี่ยวเสร็จเขาเกี่ยวอ่ะเขาก็ตัดตัวนี้แหละ ตัดตัวไอ้ตัวต้นข้าวนี่แหละยาวๆแล้วก็ก็มัดเลยนะ แล้วก็ก็ตากแดดไว้อย่างนี้แหละ อันนี้อะไรมาทำสองสามรอบนี่
อันนี้แบบนี้ระเบิดครับแถวบ้านผม
เหรอ
แต่สสมัยก่อนนะ
เขาต้องตากก่อน
สมัยก่อน
ไม่เขาเขามัดเขามัดไว้เขาก็ไว้อย่างนี้แหละ แล้วเขาก็ตากมันแห้งไปในตัวเลย
อืม ใช่
ใช่เขาไม่ต้องมาทำซ้ำสองอ่ะ
ถ้าพี่ตากถ้าถ้าพี่ไม่ตาก มันก็หลวม เพราะว่าข้าวมันแห้ง
อืม อืม
มันก็รัดตัว
ไม่รู้ว่า
แล้วก็ต้องต้องมัดตอกใหม่
เขามัดจนแน่นเลยแหละ
มึงแน่วางกะ
เพิ่นอันเพิ่นบอกวางเป็นพาดเดียวคือกับแม่บุญถิ่น
ไม่วางก็บ่วางเลี้ยงหัวเข่าไหม
คือ
ว่างว่างเลี่ยงให้มันเสมอ
อืม
มีน้องนุ๊กมาเกี่ยวด้วยนะน้องอดิศร
<laughs> นุกก็เกี่ยวข้าวบ่เป็น มาเฮ็ดซอยแม่แม่ซื่อๆเพิ่นกะเคยเกี่ยวเฉพาะตอนเด็กแล้วก็ ตอนโตก็ บ่ได้เฮ็ดนะครับ นี่ครับ มันจะมีอันนี้คือการเกี่ยวข้าวมืออาชีพเขาจะวางผาดข้าวแบบนี้นะครับ คือเขาสิรู้ว่าเวลาคนมัด
จะรู้ได้เลยว่ามืออาชีพกับไม่มืออาชีพเขาจะวางข้าวแตกต่างกัน
ใช่คือดูได้เห็นเลย
แล้วเขาจะเกี่ยวเป็นนา อันนี้จากสิเกี่ยวมองได้ก็สิลงไปเกี่ยว
เอาเอาเอามองละมัดมองละมัดมองละมัด
เออ เปลี่ยนมองไปเรื่อย เบิ่งเขาเจ้าเบิ่งได้พุ่นอ่ะเขาเจ้าวางเป็นแถวเรียบร้อยมืออาชีพ
มันจะ อันนี้คือลายข้าวอืมเวลาคนก็ง่ายพี่รถไถมันเหยียบ
แล่นร่องเดียวเลยนะ
ถูก
รถไถกับที่แล่นล่องเดียว
รถไถกันวิ่งตามร่อง อ่า ดูฝีมือเบานุนะ
อันนี้จะยกขึ้นไหมนี่ ยกขึ้นไหมวันนี้นะ
ไม่ต้อง
ไม่ละ
เดี๋ยวค่อยขนรอบเดียวพี่เฟื่อง
คนรอบเดียว
ให้เบานุ
เฮ็ดหลายเทื่อหลายเมื่อย
เบานุก็พยายามเลียงให้อยู่เห็นไหม
มาไทยแล้วเด้อมื้อนี้เด้อให้นี่
อืม
ให้นี่มาไทยแล้ว
ก็แล้วแล้วแล้ว
วันมาแปดนาทีแล้วก็ไปเด้
เพิ่นแต่ฟอนเขาว่างข้อยก็เริ่มเมื่อยละ
อืม
ย่างไก่พดดิ ปกติก็จะย่างเป็นแถวก็จะกัน
ตกใจ
อืม อันนี้เราสิได้ย่างลัดหน้าลัดหลังเลย
มันแล้วก็แล้วเด้
อืม สุดตกใจบ่าวนุมาเกี่ยวเอ่อมา
บ่ได้เกี่ยวน้ำกะทิเด้อ
มามัด มัดข้าวนะ
นี่ไปรอดพวกเจ้า
กะทิตัว
<laughs>
เฮ็ดให้ข่อยมัดยากเว้ย
สงสัยสงสัยสิบ่บ่พ้นใบยางเนาะเอามาคนเข่าอีกเนาะ
เอาไปยางมาอีก
เอาใบยางมาคนเข่า
เอาไปยางมาอีกบอก
ใบยางต้องเชฟพุ่นแล้ว
<laughs> และน้องเชฟ ดู
นี่เขาทำข้าวใหญ่
พี่เฟื่องคิดว่าได้จังหมัดครับให้นี่
ไม่รู้เหมือนกัน
บ่าวนุว่าฮอดร้อยบ่
พี่เห็นเขาทำมัดใหญ่
ร้อยสองร้อยไปแล้ว
ประมาณสองร้อยมัดนะครับเนาะ เอฟซี
ไม่ได้ใหญ่นะพอดี
แต่บ้านพี่เขาทำมัดเล็กกว่านี้
อยู่บ้านมัดน้อยกว่านี้ถ้าในแหงอยู่เขาข้างล่าง
คือคือถ้าตีเข้ามัดเบานุนี่ปวด
เมื่อเขาข้างล่างถ้าในแหงไหมฮะ
ปีนกันอยู่
แขนตาย มันใหญ่ปวด
ใหญ่เกินนะถ้าตีนั่นน่ะ
ถ้าโอ้ยถ้าถ้าสมัยก่อนถ้าตีเข่าแบบนี้หมัดแบบนี้โอ้เมื่อแทงนะ
ถ้าสีเอาค่าอยู่แล้วถ้ามัด
ไปเป็นแถวนี่ดีกว่า
เออสี
ยังไงอ่ะ
เออ
ถ้าตีนี่ตีออเดอร์แล้ว
โอ้โหตีน้ำเด้อ
โยนปับโยนปับแล้วมัดยังไง
ผม ผมว่าตีน้ำเด้อมันใหญ่แบบนี้
ทำนี่พอดีดอก
เออสนั่นได้อยู่
เออแบบนั้นแหละคืออยู่
มันบ่หนักปานใดเขาเจ้านะคุณ
ไม่ ถ้ามันใหญ่หลายไม่คีมมุน
เขาใหญ่พุ่น มันสิห้องแล้วว้าย
อืม อ่ะจะครบแปดนาทีแล้วให้เบานุมัด
ขออนุญาตติขออนุญาตจมนะครับถึงจะไม่ได้เกี่ยวนะครับ
มัดนี้เสร็จก่อน อืม ใช่
ไม่ใช่คนเกี่ยวก็ขออนุญาตตินะครับเพราะ เราเป็นคนมัดนะครับ
เข้าวันนี้
แล้วก็จะมี
ไปไหน
ข่อยว่างไว้บริเฮีย
เอาเหรอ
แล้วก็จะมีอีกบางคนถามว่า
อ๋อ
แล้วมามัดทำไม
อืม
แล้วไฟสีมัด
อืม ถ้ามัดแล้วจมนะ
อืม ครับ
แล้วไฟสีมัด
เออมันก็คืองานไง
แล้วไฟสีมัด
อืม นั่นแหละ หาจะลุงบอกอ๋อรอลุง
เออรอลุง
ไอ้คนมามัดเอารถ
เออ
เราบ่ว่างมามัดช่วงนี้เราเมื่อยอยู่
งานเพิ่นมาแม่นหน่อยๆเด้
เอองานหลาย
เข้าใจด้วยนะครับผมเราก็ตีไปสั่นแหล้วเว้าแล้วก็เฮ็ดคือเก่าหั่นล่ะ ตอนสิตีเราบ่เฮ็ด
ว่าแล้วก็ไปเด้
อะไรกับไป
ก็อย่างเดียวกลัวพายุเข้า
<laughs>
เอาหนูมามาเดี๋ยวบอกตอนน่ะ
โอ้ยใช่ไหม
เอ้าป้าดาก็มัดเป็นบ่
โอ้นี่เด้แม่ดาแล้วก็สิมัด
โอ้ยข่อยเก่งเด้อ
โอ้ย
เออ
จะมัดเดียวนี่ก็ได้สิเบิดบ่นี่
แม่นบอก
เจ้าเฮ็ดจังไดเจ้าถ้าเขาเจ้าเกี่ยวข้าวระวางยายพรเขาจังซี่
เออเจ้าคือบ่บอกข้าเจ้าเอา
โอ้ เอาเบานุจบคลิปนี้ก่อนมันเก้านาทีละ
แม่ดาเกี่ยวฝั่ง
บอกอยู่ว่าให้
ไปอีกจังหน่อยก็
โน้น
นะ
สิบกว่านาทีพุ่นน่ะ
อ๋อ
โอเค
นี่นี่เขาอยากได้จังซี่นี่มันสิได้เลี้ยงย่างไปโลดนี่โอ้นี่งามนี่
อืม
เออแม่นว่าให้มัน
เจ้า
บัดนี้
จะไปยกดูลายเด้อเขาเจ้านะ
มันสิลน
อืม
ไม่ต้องยกก็ได้
มันสิลนยกทีเดียวพ่อพี่
เอารถให้เพิ่นเพิ่นสิกองไว้เอา
มัดระวังไว้จังซี่ก็เห็นไหมมันหล่น
อืม
ข้าววันนี้มันหล่นเร็วเด้อ
เห็นบ่น่ะเห็นบ่มัน ยกหลายเทื่อหลายรอบหลายมันสิลน
อืม เอาตอกเห็นไหม
เฮ้ยเว้ายากเลยผู้เฒ่านี่
<laughs>
ว้าย
ผมเป็นหยังเข้าหลายอยู่
พวกเจ้าพวกเจ้าเหงาเห็นบ่พวกเจ้าเหงาเห็นบ่จะสิให้เห็นบ่
<laughs>
บ่แม่นอันพากันย้อนเมื่อวานนี่ว่าแม่นล้นพอแห้งหรอบ่
โอ
เออใช่ใช่ใช่
้ ข้าวเจ้าหล่นดีเนาะ
โอ้มันหล่นได้อเขาเจ้า
อืม
ไม่ไม่
ห้าสิฟาดเอาเลยห้าสีเฮ็ดจังไดเอา
ฮะ
ไม่ได้พูดถึง
ฟาดเอาจังว่าห่วย
นี่ถ้า
แล้วคันฟาดเอาน้ำมัดน้อยๆไม่ต้องมัด
อ๋อ
พูดถึงถ้า
ใหญ่
ถ้า
บ่าวนุเอาแยงมานี่
ไม่ถ้าสีฟาดเอาก็ไปหาไม้ครีมไว้
แล้วก็ใส่เป็นแยงได้เลย
ไว้ค่อนขี่เจ้าไปตัดเด้
เออ
<laughs> ไม้ครีม
อ
สวัสดีค่ะขอต้อนรับ
ข่อยก็จะเฮ็ดฟอนต์น้อยๆนะแต่ข่อยก็เฮ็ดประสดคนวางฟอนต์เขา
อ๋อให้ประชดคนว่างพรเขามา แบ่งมา
นั่นเอาป้าดาจากโซฝีมือบ่นุแบ่งให้ป้าดานะ
ช่วยนะ
อืม
เลยเจ้าแถวกลางเด้อ
จ้า
เอาเล่นเองเท่านี้ ผมนอนเลี้ยงแล้วไอ้นั่นดอก
คนเองคนรู้จักมาเด้อ เอฟ ซี
นี่ครับเป็นเทคนิคการ สิมัดเข่านะครับผมคนนะ
อืม
ป้าดากับเตรียมพร้อมครับเอาป้าดาไว้ข้างหน้าติ
อ๋อเขาทำแบบนี้เหรอแม่ดา
โอตีไม่ว่าไว้ข้างหน้า
เขาต้องแบบเอามาคล้องแบบ
<laughs>
ใช่เดี๋ยวคนหัดลางคนก็ไว้ข้างหลังคนก็ไว้ข้างหลัง
นี้ใช่ไหมแม่นค่ะ
แล้วแต่คนถนัดเนาะ
นี่ครับผมป้าดาก็เตรียมลงมือ มัดช่วยบ่าวนุแล้วนะครับผมนะ
บ่าวนุใส่ไม่ยั้งครับตอนนี้
ใจมัดใจมันนี่ก่อนเขาเส้นไปไหนก็ว่างมองหันเส้นไปทางไหนก็ว่างมองหัน
มีประดาเป็นกำลังเสริมนะมาช่วย
นั่นแต่คนเกี่ยวเองก็ยังจมนั่นเป็นไรล่ะเจ้า
เอ อเบิ่งเอาบัดนี้มัด
อ้าว โอ้หลายคนเด้อ
เอา
<laughs>
หลายคนเด้อที่วาง
หลังเงื่อนข่อยมันไก่สิ มันไก่สิพ่อเกี่ยวหรือตัวหันน่ะ
โอ้หลัง
ไหน
หลังเงื่อนข่อยไก่พ่อเกี่ยวตัวหันน่ะ
บ้านพิชิตก็ใกล้ได้เกี่ยวแล้วนะครับ
แล้วประมาณวันจันทร์เอา
นะข้าวใกล้สุก
เอาพอดีวันจันทร์ไปอีก
บ่บ่แม่นแต่ข่อยจมบาดเท่านี้เอานั่น ผู้เกี่ยวเองก็ยังจม
เกี่ยวไอ้จม
เต้นไปทางใดก็ว่างไปทางนั้นว่าซั่น
คน คนเกี่ยวเองก็เริ่มบ่นละ
เออ
มันมัดยากครับมันมัดยากนะฮะ
นี่นี่ว่างจังซี่เลี้ยงหัวเขาจังซี่โอ้ย
ต้องแบบวางแบบนี้ใช่ไหมบ่าวนุเออ
สบาย
นี่แบบนี้จะงาม
เห็นบ่นี่
ไปประเทศมัดน้อยๆให้คันใดจังซี่นะ
อา
เออ่เห็นบ่เลี้ยงหัวเขาพอดีเสมอกันมัดบ่
อันนี้เพิ่น เออคักเลย
โอ้
แม่นบ่เนี่ยเอาซ้ำหน่อยซ้ำนี่เนาะ
เอฟซี
เออสำนันละ
ตัวนี้บ่าวนุชอบแบบนี้นะ
พอดีเกี่ยวเกี่ยวอีกที่วันจันทร์ใช่ไหมพอดีวันจันทร์ไม่ว่างพอดี
อ่า อ่ารอบรอบรอบหน้าเกี่ยวให้ได้อย่างนี้นะครับวางให้เป็นผาดเดียวกัน
มันมันน่าจะวันจันทร์แหละเพราะว่ามันเหลืองแล้ว
อืมเออต้องวางด้วยกันเพราะว่ามันมันเกี่ยวมันจะได้เป็นหน้าเดียว
โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เป็นแค่นี้นะครับผมสวัสดีครับ
อืม นี่ครับบรรยากาศการ มัดข้าวนะครับ เอฟ ซี นะฮะโอ้ยถ้าไปหารับจ้างเนี่ยเขาคิดมัดละจักบาทเบานุ
ฮะ
ถ้าถ้าไปรับจ้างมัดนะเขาคิดเป็นตอกได้เนาะ
คิดเป็นตอกครับ
เออ
ร้อยตอกกันอยู่ประมาณ หกสิบเจ็ดสิบบาทนี่ละมั้ง
เออ ร้อยตอก
ถ้าถ้าเรานานเกี่ยวนะมันร่วงนะเนี่ย
อืม ใช่
ร่วง
มันก็มันก็สุกแล้วเนาะพี่เฟื่อง
ใช่มันแห้ง
เออ
มันสุกจนแห้งแล้ว
อ่ะก็ขอบคุณสำหรับคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับอดิศรแฟมิลี่นุกกี้แฟมิลี่บาสอนสตอรี่นะครับ ก็ฝากเป็นกำลังแรงใจให้กับพี่ๆยูทูบเบอร์เราด้วยนะครับ ฝาก ที พี Coffee ที พี Coco ด้วย ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด เก้า สี่ เจ็ด ห้า สอง หก หรือ แอท ที พี Skin Official ครับ ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด เก้า สี่ เจ็ด ห้า สอง หก สั่งได้ในนามยูทูบเบอร์ทุกช่องครับ สวัสดีครับ